สวัสดีครับ อยู่กับปัญญาปัญญาฟาร์มนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับผู้เลี้ยงหนูนานะครับเนาะหรือกำลังเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนานะครับ ประเด็นนี้นะครับก็จะเป็นประเด็น เกี่ยวกับการ ให้อาหารหนูนานะครับ หลังออกลูกแล้วนะครับ เราจะให้แบบไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ แล้วก็คุยในคลิปนี้เนาะ ก็เดี๋ยว <coughs> พามาชมหนูนะครับ ที่ หนูออกลูกนะครับ ก็ได้เกือบสิบวันแล้วนะครับเนาะ ก็จะเป็นนี่ฮะก็จะมีขนกำลังจะใกล้ลืมตาแบบนี้นะครับเนาะ ใกล้ลืมตาแบบนี้นะครับ นี่ครับหรือเนี่ยฮะ ก็กำลังน้อยๆอยู่นะครับ ให้อาหารแบบไหนนะครับ ก็เห็นกันที่พื้นเนาะ ก็ หนูเนี่ย นะครับ ตอนที่เขากำลังนะครับตั้งท้องนะครับใหม่ๆเนาะเขาก็ยังจะไม่ค่อยกินอาหารมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างเส้นตัวแดงๆอย่างนี้นะครับ คือหนูเนี่ย หลังออกลูกมาแล้วเนี่ยเขาจะหิวอาหารเป็นส่วนมากนะครับเนาะ ตอนท้องก็อาจจะกินไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะครับ หลังจากหนูนะครับออกลูกมาแล้วเนี่ย เขาจะกินอาหารเยอะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ ก็คือประเด็นนี้นะครับเนาะก็คือจะพูด การให้อาหารหลัง หนูคลอดนะครับ หลังหนูคลอดนะครับ ปกตินะครับ ปกตินะครับ ถ้าผมเลี้ยงตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งนะครับ ปกติผมจะให้แค่นี้ นะครับให้ เต็มถ้วยแค่นี้นะครับเนาะ ให้แค่นี้นะครับ ปกติเนาะ ก็ หลังจากหนูออกแล้วนะครับ เราก็ดูว่าในบ่อนะครับ สมมุติในบ่อนะครับ หนูเขากินอาหารหมดไหมนะครับ กินอาหารหมดไหม นะครับ กินอาหารหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเลี้ยงตอนเย็นแล้วกลับมาดูตอนเย็นอีกทีนะครับ แต่ถ้าหมดเนี่ย เราเพิ่มอาหารไปนะครับสำหรับ หนูบ่อที่ ออกลูกใหม่นะครับ เพื่อมันมันอาจจะช่วยเรื่องการกัดลูกทิ้งหรือการกินลูกตัวเองนะครับเนาะ นะครับ มันอาจจะช่วยได้นะครับเนาะ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับอาหารตัวนี้แค่นี้นะครับ ผมจะให้ อ่า ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งนะครับ เนี่ยจะให้จะให้ถ้วยแค่นี้นะครับผม นะครับ สมมุติเราให้ไปแล้วนะครับ นี่ตักแบบนี้ให้เลยนะครับ แล้วก็ ให้อีก นะครับ อีกครึ่งถ้วยนะครับ เพื่อบางทีหนูเนี่ยเขาจะหิวนะครับเนาะเขาจะหิวมากนะครับ ก็ให้ อ่าเพิ่มไปนะครับเนาะ ในการกรณีนี้นะครับผมหลังจากที่ หนูออกลูกนะครับเนาะ ถ้าก่อนหนูออกลูกเขายังไม่กินเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นหนู <coughs> นะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็อยู่ในบ่อนี้นะครับ <coughs> หนึ่งเดือนนะครับ นี่จะออกไล่ๆเลี่ยกันนะครับเนี่ยฮะ ก็สังเกตอาหารนะครับเนาะสังเกตอาหารแล้วกัน นะครับ อย่างบ่อนี้ก็ออกสองตัวนะครับ เนาะมันก็แล้วแต่นะครับเนาะหนู บางทีส่วนมากที่ผมเจอก็สี่ตัวถึงแปดตัวนะครับออก นะครับ สี่ตัวถึงแปดตัวนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับให้อาหารนะครับ หนูนะครับที่ อ่า ออกหลังออกลูกนะครับ ก็ให้ให้อัตราเพิ่มไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราให้แค่นี้นะครับ ก่อน ผสมพันธุ์เราให้แค่นี้นะครับ เพื่อ กำชับไม่ให้เขาอ้วนนะครับเนาะกำชับให้เขาอ้วนนะครับ หลังจาก เราจะหยุดให้อาหารที่เพิ่มขึ้นตอนไหนนะครับ เราก็ หลังจากที่ลูกเขาอายุยี่สิบห้าวันหรือถึงหนึ่งเดือนเราแยกลูกออกมานั่นนะฮะเราจะให้อาหารปกติ นะครับ ให้อาหารปกติก็คือให้อาหารเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมอย่างที่ผมให้นะครับ นี่ฮะแบบนี้นะครับสองต่อหนึ่งนะครับตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งอยู่ในบ่อเดียวกันนะครับผมให้แค่นี้ นะครับ ถ้าออกลูกแล้วให้เพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งกระป๋องนะครับ คือคือเป็นกระป๋องครึ่งนั่นเองเพื่อให้อาหารนะครับเพราะแม่เขาเนี่ยหลังจากออกออกลูกเนี่ยเขาจะหิวอาหารนะครับ แล้วก็ให้นมเนี่ยเขาจะหิวอาหารมากขึ้นนะครับเนาะ ปกติแล้วนะครับ ก็คือ อ่าถ้าผสมพันธุ์ใหม่จับลูกออกแล้วก็ให้ตามปกตินี้นะครับ แต่ถ้าหลังออกลูกให้กระป๋องครึ่งนะครับ กระป๋องนึง กับอีกครึ่งนึงนะครับ ที่เราให้คือผมจะทำแค่นี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมเลี้ยงแบบนี้คือเลี้ยงจำกัดอาหารนะครับจำกัดในการอ้วนนะครับ จำกัดในการค่าลงทุนค่าอาหารที่มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้หัวอาหารหมูหัวอาหารนะครับต่างๆนะครับ ราคามันขึ้นนะครับเนาะ เราอาจจะเซฟไปในตัว แล้วก็ก็คือผมก็เลี้ยงเป็นระบบแบบนี้นะครับ จากการศึกษาในการเลี้ยงหนูนาอ่า ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ เลี้ยงระบบแบบนี้นะครับจะถามว่าหนูตัวใหญ่ไหมนะครับเนาะมันก็โตตามอายุนะครับ โตตามอายุนะครับเนาะ ก็แล้วแต่บางตัวบางตัวก็โตดีนะครับเนาะ ก็คือเนี่ยฮะก็คือผมมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับ หลังคลอด นะครับ หนูหลังคลอดแล้ว ควรให้อาหารแบบไหนนะครับเนาะ ก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากกับน้อยสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็อย่างไง อย่าลืมกดติดตามช่องหนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยเนาะ เผื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อาจจะได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงหนูนาเนี่ย ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่แน่นอนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนระบบใหม่นะครับ มันมันมันทำไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยแบบนี้ไม่ดีแล้วก็แบบนั้นนะครับ เพราะว่ายิ่งเลี้ยงมากนะครับ มันก็ยิ่งเจอปัญหามากนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คนถนัดนะครับ แล้วแต่คนถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตามผมหรือตามคนอื่นนะครับ ต้องแบบนี้แบบนี้นะครับ เราทดลองแบบไหนดีคิดว่าดี คิดว่าเหมาะสมกับตัวเรา เราทำแบบนั้นไปครับ เนาะสำหรับคนเลี้ยงหนูนานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาปัญญาฟาร์ม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ